หลังจากใส่เรียบร้อยนะครับ adaptor นะครับนี่ครับ ก็จะมีลักษณะของอิ่มซุ้มนะครับแล้วก็ล้นซุ้มนะนี่ล้อหน้านะครับล้อหน้านี่ใส่แล้วจะออกลักษณะของออกมานิดนึงนะครับนี่ครับ แต่ถ้าถ่ายมุมตรงมาก็โอเคก็ยังไม่เตะตาคุณตำรวจนะครับตรงนี้ สำหรับ EVO CROSS นะครับ Max 16 อันนี้มุมด้านหลังครับ มุมด้านหลังนี้ออกนะครับ มุมด้านหน้า ก็พูดง่ายๆนะครับรถรูปทรงที่มันเป็นยีราฟนะครับ ลักษณะของมันจะเป็นยีราฟนะครับก็มีลักษณะของการออกข้างมากขึ้นนะครับเนี่ยมุมแดด อิ่มขึ้น เวลาขับตามหลังมานะครับก็จะได้เห็นเนี่ยฮะลักษณะของมิตินะครับมันจะออกมานิดนึงนะครับ ออกมากกว่าแม็กเก่านะ แม็กเก่าแม็ก18ยังไม่ออกเท่านี้อันนี้จะออก เหมือนจะออกมากกว่านะ นะครับ ด้านหน้าก็ออกเห็นเลย ล้อแม็กนะครับ EVO CROSS นะครับขนาด 16 นิ้วนะครับ กับยางโยโกฮาม่า 26575 Geolanda นะครับแม็ก 16 จะลอง spacer ครับ adaptor ครับ 6 ออก 6 นะครับขนาด 1 นิ้ว นะครับ จริงๆผมก็ลองมาหลายครั้งแล้วนะครับแต่ตอนนั้นดันกับแม็กเดิมแม็ก 18 ตอนนี้ จะมาใส่กับทางด้านของ แม็ก 16 EVO CROSS สีขาวนะครับ ของเดิมเนี่ยนะครับมิติเมื่อใส่กับ EVO CROSS 16 ตัวนี้เข้าไปเนี่ยนะครับมันจะมุดซุ้มนะครับ ส่วนตัวผมว่าทรงมันไม่นักเลงนะครับ ทรงมันรู้สึกยังไม่ชอบใจนะครับมันหุบซุ้ม หุบซุ้มมุดซุ้มคืออะไรก็นี่นะครับมันมีลักษณะของถ้าถ่ายแนวตรงนะครับ ขึ้นไปมันต้องให้ล้นนิดนึงนะครับเพราะว่ารถเนี่ยพอยก2นิ้วแล้วเนี่ย สำหรับเจ้าตัวรีโว่นะมันมีลักษณะของยีราฟยีราฟก็คือมันสูงตรงชะลูด ไม่บึกออกข้างนะครับ ล้อคู่หลังนี่ผมใส่ไปเรียบร้อยแล้วจะมีลักษณะนี่ครับ ออกซุ้มนะครับออกซุ้มทรงมันจะ นักเลงขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็ลดความเป็นยีราฟนะครับของการสูงชะลูดขึ้นไปคันนี้นี่ยก2นิ้วนะครับ ใส่แล้วจะประมาณนี้ครับเห็นไหมครับ มันจะล้นๆออกมาหน่อยนี่คู่หลังใส่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาใส่คู่หน้านะครับ สำหรับเจ้า Red Rocco ของบก.ช่วงนี้โควิด แต่งไปเรื่อยๆนะฮะเหนื่อยก็พักเดี๋ยวจะใส่ดูครับ6ออก6นะครับนี่ครับ ทำเองใส่เอง
สนับสนุนโดยคอกพิทสายเหนือจังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์จำหน่ายยางและบำรุงช่วงล่างรถยนต์ครบวงจร 053 805 252-3